ร้ายแรงบ้างไม่ร้ายแรงบ้าง ต่างกันออกไป เมื่อปีที่แล้วประมาณ <coughs> เดือนพฤษภาคม กระผมทราบผลการตรวจร่างกายประจำปีว่า กระผมป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ในระยะสุดท้าย ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นได้ตรวจร่างกายประจำปีไม่เคยขาด มะเร็งลุกลามไปที่ต่อมลูกหมาก ต่อมน้ำเหลืองและกระดูกสันหลัง เมื่อทราบข่าวร้าย กระผมจิตตก เสียสมาธิในการทำงาน กังวลถึงคนใกล้ตัวคือบุตรและภรรยา ท้อใจ ว่าทำไมจะต้องเป็นเรา คิดวกไปวนมาฟุ้งซ่านจนนอนไม่หลับ ต้องอาศัย ยาระงับประสาท ภรรยามีความทุกข์ใจหนักกว่ากับผมเป็น2เท่า เธอพยายามหาทางช่วยเหลือกับผมทุกวิถีทาง เพื่อนๆที่ทราบข่าวต่างก็ส่งหนังสือธรรมะให้อ่าน กับผมเลือกหนังสือมาเล่มหนึ่ง ปกสีฟ้า หน้าปกเขียนว่าหลักสูตรอุตตมสาสมาธิ ในหนังสือกล่าวถึงการทำสมาธิ ทำให้กระผมสนใจ เพราะเชื่อว่าจะสามารถทำให้ใจของกระผมสงบลงได้บ้าง ในหนังสือมีรูปพระผู้เขียน แต่กระผมไม่ได้ใส่ใจว่าท่านมีฉายานามว่าอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาของกระผมไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเจียงลูกชิ้นปลา ถนนพญาสุเรน 109 กระผมมองเข้าไปในร้าน เห็นรูปพระรูปหนึ่งติดอยู่ จึงถามภรรยาว่าใช่พระอาจารย์จรัญหรือไม่ ภรรยาตอบว่าไม่ใช่ ไม่ทราบ กระผมจึงบอกว่าพระรูปนี้เป็นรูปเดียวกับที่อยู่ในหนังสือหลักสูตร อุตตมสาสมาธิ ภรรยาจึงบอกว่าถ้างั้นก็ต้องเป็นพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง เจ้าของร้านได้ยินที่เราสนทนากัน จึงเดินมาหา เราทั้งสองจึงถามว่าใช่พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง หรือไม่ เจ้าของร้านตอบว่าใช่ และกล่าวสรรเสริญพระอาจารย์ให้ฟัง พร้อมทั้งบอกว่า หากสนใจศึกษาสมาธิกับพระอาจารย์ไม่ต้องลำบากเดินทางไปไกลถึงวัดธรรมมงคลที่อยู่ถนนสุขุมวิท 101 เพราะพระอาจารย์มาเปิดสาขาที่บริษัทซิปโก้ใกล้ๆนี้เอง แนะนำให้เราไปทดลองเข้าเรียน หากถูกจริตก็สามารถสมัครเป็นนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 37 ซึ่งขณะนั้นกำลังเปิดรับสมัครได้ เราทั้งสองเดินไปเข้าทดลองเรียนในวันนั้นทันที เมื่อไปถึงได้รับการตอบรับแนะนำจากรุ่นพี่อย่างอบอุ่น ส่วนการเรียนแม้จะเป็นการฟังเทปเสียงของพระอาจารย์หลวงพ่อ ก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงความมีเมตตาของท่าน เราทั้งสองคนไปร่วมเรียนทุกวันเป็นเวลา 12 วัน จนจบการเรียนภาคทฤษฎีของนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 36 ระยะเวลาเพียง 12 วันดังกล่าว กับผมและภรรยาสามารถรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ ใจสงบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน กับผมตัดสินใจไม่ใช้ยาระงับประสาท ปรากฏว่าสามารถนอนหลับได้อย่างสบาย คลายกังวลตามประโยชน์ข้อที่ 1 ในการทำสมาธิของพระอาจารย์สอนไว้